กันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์รุ่งสิริคะ
ที่ห้องประชุมนายแพทย์สุรีฤกษ์นิมิตรชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติวิทยาลัยสันตพล อาจารย์กนิกานันทโพธิเดชอธิการบดีวิทยาลัยสันตพลพร้อมคณะผู้บริหารคณาจารย์ได้ให้การต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งมีทั้งระดับปริญญาตรีระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตและระดับปริญญาโท
ฉะนั้นการรับผิดชอบ
วิทยาลัยสันตพลได้เปิดรับนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรีจำนวน 4 คณะประกอบด้วยคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลสาขาวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ สาขาวิชาการตลาดดิจิทัลและสาขาวิชาการบัญชีคณะนิติศาสตร์สาขาวิชานิติศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิชามัลติมีเดียอาร์ตและแอนิเมชันสาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยสาขาวิชาภาษาไทย ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครูและระดับปริญญาโทสาขาวิชาการบริหารการศึกษา ทั้งนี้วิทยาลัยได้เปิดรับนักศึกษาทั้งภาคปกติและภาคสมทบ โดยในวันนี้แบ่งการปฐมนิเทศออกเป็น2รอบในภาคเช้าเป็นการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ระดับปริญญาตรีทางวิทยาลัยได้เตรียมความพร้อมให้นักศึกษาสำหรับการเรียนรู้ทราบแนวทางการดำเนินชีวิตในวิทยาลัยที่ถูกต้องและระเบียบแนวทางการปฏิบัติของวิทยาลัยเพื่อให้สามารถปรับตัวและสำเร็จการศึกษาตามระยะเวลาของหลักสูตรที่กำหนดไว้
ใช้ STU Wi-Fi Username และ Password ตัวเดียวกัน
ว่าปริญญาใบที่ท่านกำลังจะเรียนมันไม่ใช่ใบแรกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สำคัญคือท่านต้อง
และในภาคบ่ายเป็นการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่
จบให้ได้ตามหลักสูตรนะครับ
ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตและระดับปริญญาโท โดยได้รับเกียรติจากดร.จรวยพรธรณินทร์อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และกรรมการสภาวิทยาลัยสันตพล บรรยายในหัวข้อครูยุคลองโควิดรวมทั้งการปรับตัวในการดำเนินชีวิตภายใต้วิกฤตโควิดการรับรองหลักสูตรของระดับบัณฑิตศึกษา โครงการที่จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสำเร็จการศึกษาเช่นโครงการติวสอบใบประกอบโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติในระดับปริญญาโท รวมทั้งการสนับสนุนการเรียนรู้และสิ่งอำนวยความสะดวกที่วิทยาลัยจัดเตรียมไว้ให้ สำหรับนักศึกษาใหม่ประจำปี 2565 นี้จะได้รับการจัดทำบัตรประจำตัวและเครื่องแบบการศึกษารวมทั้งการพบปะและรับประทานอาหารระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับที่อบอุ่น
เพราะที่นี่เราสร้างความสำเร็จจากความรัก เพราะที่นี่เราสร้างความสำเร็จ จากความสุข ออกไปด้วยกัน จับมือกับฉันก้าวเดินไปสู่ฝันพร้อมกันสันตพล